นี่จ้ะกล้องอยู่นี่จ้ะ
เนอะเนอะเนอะ โอ
ไปดูพี่ๆเขาทำอาหารกันนะคะ
้ ไปเดี๋ยวพี่ๆทำอาหารกันใหญ่เลย
นี่ค่ะ
ต้องเอาขึ้นก่อนนะ
ทำอะไรกันคะ
อันนี้แซนด์วิช
แซนด์วิชเหรอคะ โอ้โหรังสรรค์กันน่าดูเลยอะ
ของโฟกัสสลัดเนี่ย
ช่วยกันรังสรรค์ให้อาหารออกมาสวยๆนะครับ
ป้าอันนี้ของโฟกัสเนี่ย
ว้าว
สลัด
มันอยู่ที่ศิลปะในการสั่งสรรค์
แล้ว
รสชาติกินได้ไหมมันรู้เอาสวยไว้ก่อน เป็นไงบ้างครับเชฟโล
สบายดี
บายดี เชฟโล
จานรวมนี่ไง
เชฟยูฟ่าทำอะไรครับเชฟยูฟ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สลัดก็มาใช้จานรวมนี่ไง
อ๋อไม่ได้ทำอะไร
ของ เดี๋ยวเรียนไปไข่มา
ท็อปปิ้งอะท็อปปิ้งตกแต่งเหรอ
ใช่ ป้าสาหร่ายปะ
ว้าวน่ากินจังเลยดูดิ
อันไหนไม่ใช้แม่ปลาป๋อง เก็บเลย
ต่อไปต้องทำอะไรต่อ
ฮะนี่อันนี้
คนจัด
อุ้ยอันนี้ไม่สวยอะเก็บไม่ได้เนี่ย
คนเสื้อเขียวเจ้าของ
ว่าก็ต้องถ่ายมุมสูงๆมันได้ เยอะมันสวยเวอร์ นั่นแหละมันสวยอะป้าอย่าให้ตกนะไปทางนี้หน่อยเออก็ไปทีละอย่างมันเป็นวิดีโอใช่ไหม แล้วก็ไปใช่ป้า อ้าวปิดได้ ต้มดำน้ำเหรอ
ดำน้ำ รถประกอบไว้ดิ ใส่ไว้ดิ
ใส่ตัวมาเหรอ
ใส่ประกอบไว้
น้องไม่เป็น ยูโรเสร็จแล้วแต่ พ่อดูกล้องดิ พี่โรดูกล้องดิ
เดี๋ยวน้ำปลามันโดน
ถ่ายพี่โรเข้ามา แป๊บเขาจะถ่ายแบบนี้
สอนให้กล้องมันยืดได้มานี่ มันยืดออกได้กล้องอ่ะ
ยืดออกสูง
ไม่ถึงเดินไปใกล้ เอาตามตามตามสูงไปสูงไป สูงไปต้องมาตามตาม
โอเคสูง
แต่หยุดก่อนหยุดก่อน
จะใส่ซอสหมดจะใส่ซอสหมดเลยใช่ไหม
วันนี้ตื่นอีกแล้ว เดี๋ยวเอาน้องก่อน
เหลือไว้ทำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาน้องก่อน
มันเล็กเกินมันจะไปออกยังไง ถ่ายรูปไปถ่ายกล้องไปถ่ายรูปไป
เดี๋ยวต้องเตรียมช้อนให้กรรมการด้วยนะ
ยืดเตรียมไว้แล้ว ถ่ายรูปหน่อย
กรรมการกี่คนต้องช้อนเท่านั้น
ไม่คน สวยอ่ะพ่อมือออกหน่อย มือออกหน่อย ก็ได้
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำใหม่แล้วล่ะ
ป้ายกจานตัวนี้
ว่าถ่ายย่าหน่อยช่างภาพนะช่างภาพนั่นแหละ
ระวังนะคือทุกอย่างคือต้องล้างมือตลอดเลย
มันผื่นอะเนาะ
ต้องรีวิวด้วยมือใคร
แป๊บแป๊บ อ๋อ
รีวิวใช่ไหมน้องคือ ต้องรีวิว ตลอดเลย ต้องเรียนให้มันสวย
ป้าไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะ
นี่ยูทูบเบอร์
จานส่งหมดแล้วเช้าเก็บส่งสองรอบ
น่าจะหมด
เอาเลยตากรรมการหน้าอย่าได้หน้า
มองเสื้อสีแดง
วันแรกชิมเลยพี่อิ๋ว
เดี๋ยวให้
พร้อมกัน
นี่ก็มองยูโรยูฟ่า
อยากมองสีแดงมองยูโรยูฟ่า
ไอ้เนี่ยไปแล้วอยู่กรรมการกล้องรอถือเมื่อยเลย
ไปเบนชิม
ชิม
ไม่เอา
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเอาทุกคน
ชิมอ่ะ
ชิมผิดคำเลย
เอาความสวยความงามได้ปะ
ได้
ได้มีคะแนนแปะไง
มีคะแนนความสวยมีคะแนนความอร่อย
เอาใครชิมอิ๋วชิม
ชิมแต่ละจาน
มี2 คะแนน นี่ครับ
อยากกินของพี่โลอ่ะของโลเป็นแซนด์วิช
แล้วเขาก็ต้องให้กรรมการชิม
เชฟโล
ใช่ กรรมการ
เชฟฟ้า
คนทำอย่าเพิ่งชิม
โยนทางอย่าเพิ่งชิม
อร่อยไหม
กรรมการก่อน
อยากกินของพี่โลน่ากินอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อย
กระดาษกระดาษ
กระดาษหน่อยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้ของใครใช้ได้
อันนี้ของโล
ของใครอร่อย
ก็อร่อย
เนี่ยของโลเนี่ย
เชฟโลเชฟโล
พี่โลลืมใส่อันนี้
เชฟฟ้าเชฟฟ้าไปกินเลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพึ่งกรรมการยังไม่ให้กิน
ให้ทำอาหารเดี๋ยวไปกินนู่นนะสภาพให้กินไปเลยกินไปเลย
เราพร้อมกัน
สภาพ
คนอื่นก็ยังไม่ได้กิน
เขาชอบไงชอบกินไง
อ่ะลองลอง
ก็อร่อย
ทุกจานเลยเรา
ก็อร่อยก็อร่อยว่าก็อร่อย
อร่อยนี่ก็
อีต้องใช้สองมือเลย
หลากหลายไง
หลากหลาย
นี่ไงช้อนอีกคันหนึ่ง
ยูฟ่า ยาเล็กชอบโอ้โหแล้วจด
อันนี้ก็อร่อย
นี่ก็อร่อย ยาเล็กชอบในป้ากินมั่งเมลอน
อยากกินนะ
ให้พี่เล็กหน่อย
อยากกินแล้ว
ลองหน่อย
ก็กินเลยดิ
เราชิมเสร็จก่อน
ลองชิมลองชิมลองชิม
อันนี้อาหารรวม
อาหารรวม
อันนี้อร่อย
ป้ากินอันไหนอ่ะ
นี่
อันนี้ของใคร
อันนี้อาหารรวม อันนี้อาหารรวม
อันนี้หอมเนย
อันนี้กินยังเปรี้ยวอร่อย
อันนี้เปรี้ยวอร่อย
นี่ลองจานนี้อย่าเพิ่งกินจานนี้จานของน้องสุดเลยลากมา